สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะต้องมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางต่องวดของเซียนเล็กอุบลมาฝากค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ แนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะเข้าไปที่ 94 บนตรงๆเลยนะคะเกือบเป็นแตก3ตัวคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกถือเลข2ตัวก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะบาทที่นี่เซียนส่องได้ติดต่อไปหาเซียนเล็กนะคะขอต่องวดมาฝาก FC แล้วนะคะได้มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะฝากซอยกันกดถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์กันก่อนเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะให้กำลังใจกันแล้วสำหรับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะฝากกดไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆค่ะที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าผู้ใดสะดวกนะคะขอความกรุณานะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเซียนส่องแน่นะคะมือนี้เป็นเงียบๆเงาๆจังใดบุคุณพ่อคุณแม่สีสวัสดีก็ได้สีว่าเซียนเล็กอุบลนี่แม่นอีหลีขอบคุณเซียนเล็กก็ได้หรือว่า แสดงความเห็นมาคุณพ่อคุณแม่ว่าตัวเลขในงวดนี้ของเซียนเล็กเป็นตะคือบอนะคะเป็นตะมาเป็นตะแตกอีกบอคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบตัวใดนะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันเนาะเว้าถึงเว้ามาหลายแล้วนะคะโชว์หลักฐานเก่าก่อนเดี๋ยวสิหาว่าเซียนส่องขีดตัวสันดีแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะชุดต่องวดแบบนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่เข้าชุดต่องวดแบบนี้เลยนะคะนี่ ที่แรกๆเลยนะคะเซียนเล็กปล่อยออกมาต่องวดของงวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาเนาะปล่อยออกมาฟันธงแต่ก่อนหมู่เลยนะคะบอกว่างวดนี้นะคะเลขบนนะคะต้องมี6กับ9ว่าสั่น เน้นนะคือเลข9นะคะต้องมีมาให้เห็นผลปรากฏว่าบนมีเก่าอีหลีบาที่นี้จับคู่มาให้คุณพ่อคุณแม่4คู่4หางนะคะ93 94 98 64ว่าสั่นเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เข้าไปที่94บนตรงๆบ่ต้องกลับเลยนะคะแถมนี่โอ้ย เกือบแมนเกือบแมนถ้าเลขออก893นี่แม่นถือ3ตัวตรงคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวงวดนี้นะคะจิให้เซียนเล็กคัดเน้นพิเศษให้เซียนส่องบอกแล้วว่าตัวเลขของเซียนเล็กเนี่ยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนค่อนข้างแม่นนะคะเห็นบ่เพิ่นจับมานี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะผิดหน่วยข้างหลังซื่อๆ <laughs> งวดนี้เอาไหมคุณพ่อคุณแม่คะบ่แน่นะคะ อาจจะแตก3ตัวตรงคือเซียนเล็กอุบลเนี่ยเคยแตก3ตัวตรงมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามก็น่าจะจำได้อยู่เนาะในงวดนั้นนะคะ เป๊ะเลยนะคะ บาทที่นี่เอามาทวนให้เบิงจับตามองดูให้ดีๆนะคะ ต่องวดนะคะเซียนเล็กไหมานะคะ ยังบ่เน้นให้ค่ะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ เดี๋ยวประมาณกลางๆงวดนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะตามให้อีกว่า เพิ่นจะเน้นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเนี่ยจะเป็นประมาณใดนะคะ เพื่อนะคะหา FC ถือใจไปหยิบไปจับลอตเตอรี่หาถือรางวัลที่1กับเซียนเล็กสิว่าจังใดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ มื้อนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะคะ เอาชุดหลักไปก่อนยังบ่เน้นยังบ่ฟันธงปานใดนะคะ เอาไปลองพิจารณาดูเนาะ ให้มากก็ดีขึ้นกันนั่นละแต่ส่วนใหญ่นะคะ แนวทางที่เวลาเซียนเล็กปล่อยต่องวดกะ พอโค้งสุดท้ายนะคะ มาเน้นมาย้ำก็ไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะคุณพ่อคุณแม่แค่อาจจะ เพิ่มนะคะ เพิ่มที่แบบว่าอีกบางตัวที่เพิ่นบ่ได้จับมาแต่ที่แรกเพิ่มมานิดๆน้อยๆหรือว่าฟันธง confirm ว่าตัวนี้นะคะ จากที่ปล่อยมาต่องวดเนี่ยโค้งสุดท้ายเน้นเป็นพิเศษอีกเด้อนะคะ ตัวเลขจะไม่ค่อยแตกต่างกันไปนะคะ จะอยู่ใน ชุดเดียวนี่ละสิไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ จึงได้กะคอยติดตามไว้เนาะ เอาชุดต่องวดก่อนละกันนะคะ เซียนเล็กอุบลนะคะ ผู้ใดอยากจดตามเตรียมสมุดปากกาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเซียนส่องจะเขียนแล้วก็อ่านให้ฟังพร้อมนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากจดตามเตรียมสมุดปากการอได้เลยนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 มีค 68 ค่ะ งวดนี้ว่าสัญจรแล้วนะคะ ต้องเอาขึ้นให้ได้ที่หมู่เฮาหัน สำหรับงวดนี้นะคะเซียนเล็กนะคะ ฟันบนเป็นบนฟันล่างเป็นล่างเหมือนเดิมนะคะ แยกบนแยกล่างมาให้ เบิ่งในส่วนชุดบนก่อนนะคะ เซียนเล็กให้โตเด่นมากนะคะก็คือเลข8กับเลข1ค่ะ บนเด่น8กับ1นะคะ เน้นหนักไปที่เลข1ค่ะ เด่นแห้งคือเลข1เนาะ จับ3โตมาทั้งเบิด4หางนะคะ จับมาให้4หางเนาะ มี810 180ค่ะ118แล้วก็618ค่ะ810 180 118 618ค่ะ แล้วก็จับ2ตัวบนนะคะ มาให้แค่2หางเท่านั้นนะคะเซียนเล็กจับมามีเลข15กับ18ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่15แล้วก็18เนาะ บาทที่นี่ชุดล่างนะคะ ล่างเด่นไปที่4รอง5ค่ะ ให้มากก็คือเลข4กับเลข5นะคะเด่นแห้งคือเลข4นะคะ จับคู่มานะคะ1 2 3 4นะคะมา4คู่4หางเนาะ มีเลข41ค่ะ42 46กันไปที่52ค่ะ41 42 46กัน52นะคะสำหรับชุดล่างเนาะมีแค่นี้เลยนะคะคือจังที่บอกนะคะ เส้นเล็กเน้นไหตะเลขวิ่งเนาะ ในชุดตองวดนะคะตัวเลขจับคู่หรือว่าเลข3ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีเน้นมาให้นะคะกะคอยติดตามไปว่าเพิ่นจะพร้อมเน้นมือใดนะคะเพิ่นจิติดต่อมาหาเซียนส่องเองว่าสั่น เอาชุดนี้ไปพิจารณาก่อนนะคะ โอเคนะคะให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะคะ นี่คือแนวทางนะคะชุดต่องวดนะคะของเซียนเล็กอุบลค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขอทวนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอีกรอบนึงกันแล้วกันเนาะใครอยากแคปก็แคปหรือว่าผู้ใดจดยังบ่แล้วนะคะเดี๋ยวเซียนส่องอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ สำหรับแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะรัฐบาลไทย16มีนาคม2568นะคะ ชุดบนค่ะเซียนเล็กนะคะให้ตัวเด่นมา2ตัวก็คือเลข8แล้วก็เลข1นะคะเน้นหนักไปที่เลข1ค่ะ ส่วนเลข3ตัวนะคะต่องวดจับมาให้4หางด้วยกันนะคะมี810 180 118แล้วก็618ค่ะ จับคู่บนนะคะจับมาให้แค่2หาง มี15แล้วก็18ค่ะ ส่วนเลขล่างค่ะเซียนเล็กบอกว่าเด่นไปที่4นะคะรอง5นะคะให้ตัวเด่นมา2ตัวก็คือเลข4กับเลข5เด่นแห้งคือเลข4ค่ะ จับคู่มานะคะมี41 42 46กันไปที่52ค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือนะคะชุดแรกต่องวดนะคะที่เซียนเล็กปล่อยออกมาให้เฮาได้เอาไปพิจารณาก่อนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะลองดูเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะมักกะจัดคัดกับพานคือเก่าในละ เห็นให้เบิงแนวทางเบิงให้เป็นนะคะอย่าเขาเอิ้นอย่างความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าชื่นชอบก็ค่อยเอาไปติดไว้หรือว่าไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนนะคะหรือถ้าผู้ใดบ่มักกะ แคปหน้าจอไว้นะคะถ้ารุ่นว่างวดนี้เพิ่นจะเข้าอีกบ่นะคะทางงวดหน้า ทางงวดนี้เพิ่นเข้างวดหน้าเฮาค่อยตามก็ได้ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาค่ะ งามอยู่ดีเซียนส่องว่าเลขล่างดิบาดนี้งวดนี้ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะเซียนเล็กนะคะเลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยพลาดดอกคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องบอกจังซี่เนาะแล้วก็เลขจับคู่เนี่ยบางงวดก็เข้าบางงวดก็บ่เข้าเพราะว่าเซียนเล็กเพิ่นบ่ค่อยจับคู่ให้หลายหางนะคะคือจังที่เห็นเนี่ยจับมานี่มันบ่ บน2หางจังซี่ถ้าสมมุติโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นอาจจะมาฟันธงเนี่ยเพิ่นก็จะเพิ่มไม่แค่2หางนะคะเซียนเล็กเขาจะปล่อยตัวเลขไม่ค่อยเยอะนะคะก็เลยบางเทื่ออาจจะเข้าแค่เลขวิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเลขวิ่งของเพิ่นเบิ่งนะคะถ้าเกิดบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ลองไปหาที่ดีที่เด็ดจับใส่นะคะหากเกิดว่า เซียนเล็กเขาเลขวิ่งนะคะแล้วก็อีกสำนักนึงเลขวิ่งกับแม่นจับประกบกันคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะถือเป็นเลขจับคู่นะคะประมาณนี้เนาะฝากเอาไว้นะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนส่องฝากติดตามไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางของเลขวิ่งแม่นๆปล่อยต่องวดมาแล้วนะคะงวดเมื่อกี้แตกอีกแล้วนะคะเขามาหางวดติดแล้วฝากติดตามไว้นะคะแล้วก็มีแนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีนะคะติดต่อมาแล้วนะคะอยากปล่อยต่องวดเนาะเดี๋ยวจังใดฝากคุณพ่อคุณแม่ค่อยติดตามค่ะเซียนส่องต้องจบคลิปนี้ก่อนเวลาสมมาภาควรแล้วนะคะแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปฝากน้ำแน่ ใครอยากสั่งครีมนะคะติดต่อมานะคะวันนี้มีรอบส่งของนะคะตัดรอบนะคะ 14:30 น.นะคะโอนก่อน 14:30 น.ส่งให้รอบมื้อนี้ถ้าหลังจากนั้นส่งมื้ออื่นนะคะส่งของทุกวันค่ะใครที่ใช้อยู่นะคะครีมกำลังจะเบิดหรือว่าผู้ใดอยากเอาไปลองใส่กับติดต่อมานะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ